ตอนนี้เราอยู่พรชัยปูนานะคะ
อีกลูกหนึ่งคุณพี่หยิบเลยลูกไหนก็ได้ลูกใหญ่ลูกโตก็ได้อ่ะสามโลขอบพระคุณค่ะ
นี่ค่ะขายดิบขายดีเลยค่ะ ปูมีทั้งข้าวมีทั้งเห็ดเผาะ
ได้ค่ะ
มีอันนี้ฝรั่ง
ฝรั่งแช่บวยค่ะ
ฝรั่งแช่บ๊วยโลละหรือถุงละ
ถุงละยี่สิบห้าบาท
ถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ
ยกถุงไปเลย
อ่าและอันนั้นฝรั่ง
ฝรั่งกิมจูสดโลละสามห้า สามโลร้อยได้ จี เอ พี เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะรับประกันคุณภาพ
โอ้ยเลิศค่ะ นอกจากโซนนี้เรามีอะไรกันขายอีกคะเนี่ยอะไรนะ
อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ จากแปลงนาที่จังหวัดน่านนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือแปลงนาอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่จังหวัด
ปทุมธานีค่ะ เรารวบรวมของดีทั่วไทยมาไว้ที่นี่แล้วอ่าไม่ต้องไปถึงน่านก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่น่านมาให้ทานนะคะ
เลิศค่ะ อ่าด้านหลังเรามีอะไรบ้างนะคะตรงด้านนู้นที่คนมุงเยอะ
ด้านหลังตรงนั้นก็จะมี เป็นผลิตภัณฑ์จากฟาร์มพรชัยค่ะ ฟาร์มปูนาที่เรามาในวันนี้นะคะ มีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาเห็ดนะคะ ไอศครีมปูนาอ่าน้ำยา น้ำยาปู น้ำพริกของฝากต่างๆ มีให้ช็อปให้ชิมค่ะ
อ่องปู
อ่องปูก็มี
อ่องปู
ย่างกันสดๆเลย เมื่อกี้เพิ่งติดเตาเลยคุณพี่
เฮ้ย จริงนะ
ทีเด็ดเขาเลย
ขายยังไงอะกระปุกเท่าไหร่เนี่ย อ่ะเราแม่เอาอันนี้อันนึง
ตัวอย่างเดียวค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้ต้องใช้ตู้เย็นไหมเนี่ย
อันนี้แช่ตู้เย็นได้ เราเราไปที่อื่นต่อใช่ไหมอยู่ในรถไม่เป็นไรกลับไปถ้ายังไม่ทานแช่ตู้เย็น
ใช่ เอาอันนั้นอ่ะอันนั้นยังไง
หยิบเลยคุณพี่
เนี่ยเขา shot feel มากมาขายของก่อนความรู้ความรู้ไม่ได้ขายหรอกเนี่ย
ค่ะอันนี้เฉาก๊วยทานได้เลยจ้า
อัน อันนี้เฉาก๊วยทำเองป่ะคะ แม่บอกว่าซื้อมาเป็นก้อน
ตลาด
โอเคจ้า แม่มีตรงนี้แม่ทำอะไรบ้างจ๊ะ
เนี่ยแล้วแต่เนี่ยไปค่ะมีหมดเลยยกเว้นเฉาก๊วย
อ่าเนี่ยค่ะเนี่ยถามพี่เขาได้เลยค่ะ
อันนี้คือให้ขอให้ชิมเหรอ
ชิมได้อันนี้ชิมได้ถ้าถูกใจก็คือสั่งได้เลย
ถามพี่ได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำยาปูนา
เดี๋ยวอันนี้ชิมยังไงวะเนี่ย
ลองชิม ตักได้เลยเนี่ยมีช้อนมีช้อนให้ค่ะทานได้เลยช้อนหยิบได้เลย
เอาชิม
ของไว้ทานได้เลย
เขินไมค์กันหมด
ตรงไหนคะ
หืม
มันจะเผ็ดหน่อยนะเนี่ยเพราะว่าพริกมันเผ็ด
หืมเผ็ดจริงๆอันนี้เผ็ดมาก
เพราะปกติจะไม่เผ็ดขนาดนี้
เนี่ยเห็นไหมเราก็นะ
อันนี้พริกเผาปู
ใช่
พริกเผาปูนา
ปูเผาค่ะมีพริกน้ำพริกนรก
ไว้ด้านนี้ได้เลยอันนี้น้ำพริกปูนาไม่ผสมน้ำพริก
น้ำพริกเนี่ยน้ำพริกนรก
เป็นไงคะ
อันนี้ต้องกินเล่นๆ
แล้วเนี่ย
อันนี้หลนค่ะ
อันนี้หล่น
หลนปูนา
ร้อนก็คืออันนี้
อ่าอ่ะแป้งผัก
จิ้มยังไงวะ
กินกับปูก็ได้ ไม่หวาน ต้องกินกับปูเลย
กินกับปู
เนี่ยมันจะมีปูข้างใน
ต้องดู
ถ้าใส่แล้วเนี่ยใส่
อันนี้ทุนเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ชุดละหกสิบบาท มีผัก
จะเหลือถึงเราไหม
ถึงถึงค่ะ
มีเยอะนะ
อันนี้ทำสดใหม่ๆเลยค่ะ
ชิมอันนี้
โอเค
อันนี้น้ำยาปูนา ตักจากช้อนชิมได้เลย
เออ
สแกนนี่ได้เลย
อร่อยว่ะ อร่อยว่ะ
ใช่ป่ะคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ปูดอง ปูที่เราดองเองแล้วก็ถ้าสนใจก็จะเป็นกระปุก
ร้อยยี่
กัดได้เลย กัดได้เลยกัด
ขายยังไงอะ
อันนี้ถ้าเป็นกระปุกกระปุกละร้อยยี่สิบบาทค่ะ จะจะมีอยู่ทางด้านนู้นเลย ได้เลยชิมได้เลยค่ะ ชิมได้เลยนะ
ที่จริงก็รอบหน้ามีน้ำยำเสร็จ
ยำ
เราเราออกมาเรายังได้ซื้อได้ใช่ไหม
ได้มีมีหมดทุกอย่างค่ะ
มีนะมีนะ
ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นน้ำที่มาจากดินน่ะมันจะดีกว่า แต่ถ้าน้ำประปาหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีแร่ธาตุเลย บางคนบอกว่าเอ้ยผมเลี้ยงปูสามเดือนเหมือนกัน ผมก็เลี้ยงสามเดือนเหมือนกัน แต่การเจริญเติบโตไม่เท่ากัน ปัจจัยก็คืออยู่ที่น้ำอีกอย่างเห็นไหมครับ ผมมีเรื่องสปริงเกอร์เขาเรียกระบบ overflow น้ำ น้ำใหม่ผมก็จะเติมทุกวันค่อยๆเดนเดนวนไปวนไป อ่า มีเขาเรียกระบบการจัดการด้วย ผมหนึ่งเดือนผมไม่ถ่ายน้ำมันก็อยู่ได้ เพราะว่าของเสียมันน้ำที่มันจะเกิด อ่าเขาเรียกไขมันอาจจะอยู่ผิวน้ำน้ำก็จะเติมไปก็จะไหลลงท่อ drain อ่าเดิน drain เสร็จปุ๊บผมไปไหนลงบ่อบำบัดก่อน แล้วก็ลงวนฝั่งนู้น จะ ไม่ได้ยินเลยหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็คือถามว่ามีสปริงเกอร์เพื่ออะไรเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราหลอกเขาเหมือนฝนตก เขาก็จะ featuring ให้ผมก็คือมีลูกให้ผมทั้งปี แต่ถ้าเราเลี้ยงระบบธรรมชาติอ่าอย่างเงี้ยข้างๆก็คือระบบธรรมชาติเนาะ ปูที่ระบบธรรมชาติ ปีหนึ่งจะผสมพันธุ์แค่ครั้งเดียว แต่อันนี้เราหลอกเขาก็จะมีความชื้นก็จะ featuring ให้ผมตลอดเลย ก็จะไม่เสมอไปแต่ส่วนมาก คราวนี้ตายอย่างที่ผมบอกว่าตายแล้วไปทำอะไรเห็นไหมครับ ถึงบอกนะครับว่าเกิดชาติหน้าฉันใดอย่าเป็นปูตัวผู้นะครับ อาจารย์กับที่ฟาร์มก็คือร่วมวิจัยหลายๆอย่างนะครับ อาจารย์ก็เลยทำให้ให้นะครับ อันนี้เป็นปูตัวผู้เอ้ยตัวเมีย รู้ยังไง ดูง่ายๆครับกล้ามเห็นไหมครับสองกล้ามอาจจะไม่เท่ากัน อันนี้
จุดที่หนึ่งนะครับกล้ามนะครับดูที่กล้าม
ส่งต่อได้นะครับส่งต่อได้ นี้นะครับจะเป็นตัวผู้
ดูที่หน้าอ๋อ
กล้ามจะใหญ่กว่ากันข้างหนึ่งนี่นะครับง่ายๆครับแล้วก็
ดูตรงตูดดูตรงตูด ตรงนี้
ปิ้งก็จะเป็นแหลมๆนะครับนี่ครับ นี่ก็ส่ง
จับจับปิ้งที่อยู่ใต้ท้องนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกันคือจับปิ้งเล็กๆแหลมๆนะครับเดียวเล็ก
อันนี้ก็จะเป็นกาแฟปูนา นี่ครับ
กาแฟปูนา
ใช่ ใช่ครับ
รสชาติเป็นยังไงอะ
อ่า
อันนี้อเมริกาโน่ปูนา
ก็ อย่างที่มานะครับตอนนี้นะครับที่มีเรื่องของการผลิตเข้ามาในพวกนี้เราต้องมีการเรื่องของรับซื้อปูนะครับถามว่าตอนนี้เรากำลังผลิตนะครับ ก็ในระดับหนึ่งก็มีความต้องการต้อนรับที่สูงพอสมควรนะครับ เพราะว่าเรามีแปรรูปของผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับ ก็ ตอนนี้ปูถามว่าขาดตลาดไหมก็ ในระดับหนึ่งก็ถามว่าจะขาดเลยก็ไม่ได้ขาดนะครับแต่ความต้องการของผู้บริโภคนั้นสูงนะครับคือแต่ก่อนนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องการเกษตรนะครับคราวนี้ผมมองว่าอะไรสามารถทำควบคู่งานประจำคราวนี้อีกอย่างหนึ่งผมก็มองว่าเอ๊ะ น้องที่ทำงานผมเนี่ยเป็นคนอีสาน ซึ่งบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ออฟไม่ลองเลี้ยงปูนาผมว่าเอ๊ะป้าเราเลี้ยงปูนาเลี้ยงไม่ขายใครนะครับคนเราก็มองว่าเฮ้ยปูนาหาได้โดยทั่วไปแต่ พอเรามองย้อนกลับไปสมัยก่อนมันมีจริงแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มลดลดลดหายลงไปเอ๊ะทำไมเราไม่ลองมาลองลองเลี้ยงดู พอเลี้ยงเสร็จปุ๊บแรกๆนะครับเพื่อผมจะถึงจุดนี้ผมเดินทางมาหลายปีนะครับถึงจะมีเรื่องการตลาดอะไรเงี้ยแต่อีกอย่างหนึ่งคือเรานะครับ เราเป็นคนรุ่นใหม่เรามีโซเชียลอยู่ในมือนะครับแรกๆเราก็ต้องสร้างตัวตนก่อนสร้างเพจนะครับ มันมันไม่มีอะไรที่ลงทุนแป๊บเดียวแล้วสำเร็จเลยนะครับก็ต้องลองผิดลองถูกนะครับจากเดิมที่ผมแค่ขายแค่ปูกิโลนะครับเดิมตอนนี้ก็เริ่มมาแปรรูปเพื่อต่อยอดทำไมถึงต้องต่อยอดเพราะว่าเรา เราอยู่กับของมีชีวิตเนาะเวลาเขาตายเราจะทำยังไงเราก็ต้องมีการแปรรูปนะครับเพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่าของสิ่งที่เราทำ ถ้าเราทำอะไรเราคิดว่าแค่เราขายขายโดยตรงปกติแต่ถ้าเราไม่อ้อมนะครับมันก็จะ ขายได้แต่แค่นั้นครับแต่ถ้าเกิดเราเราอ้อมมันก็จะเพิ่มมูลค่าในสิ่งที่เราทำ ครับ
พี่พรชัยอะค่ะ นอกจากเขาอะเริ่มต้นจากใจรักแล้วใช่ไหมคะเขายังจะเริ่มต้นแปรรูปเองด้วย ตอนแรกๆอะเขาก็จะเริ่มจากการขายปูเป็นกิโลส่งให้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เกษตรกรเราเองอะค่ะของ วาย เอส เอฟ อะเราก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ออกมามากขึ้น ถ้าหากเราทำเก่งแล้วหาตลาดเองด้วย และเรายังแปรรูปเองอีก นอกจากที่เราขายเป็นกิโลแล้ว เราก็สามารถขายให้แบบหลากหลายได้มากขึ้นนะคะ คือเรายิ่งทำยิ่งสนุกอะ่ะเรายิ่งทำกับคนในครอบครัวด้วยเนาะ เห็นไหมคะ วาย เอส เอฟ ของเราคือมันอบอุ่นแค่ไหน อยากจะให้ทุกคนมาเข้าเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันกับ วาย เอส เอฟ เราด้วยนะคะ ใครอยากมีความรู้หรือแบบใครถนัดอะไรแล้วคุณมาแชร์กันได้ หรือไม่มีความรู้อะไรคุณก็มาเริ่มต้นด้วยกันกับพวกเราก็ได้ค่ะ เราจะมีพี่สอนน้องคอยประคับประคองน้องๆอะค่ะ ที่จะเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ
โอเคนะครับนี่ก็คือฟาร์มลุงแดงเมล่อน ไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ข้อดีของการทำธุรกิจเกษตรนะครับ อาจจะไม่ใช่สายตรงที่ไม่ได้จบเกษตรมา แต่ว่าหันมาทำธุรกิจเกษตรผลิตเองขายเอง พอที่นี่อยู่ตัวแล้วนะครับ เพชรก็ยังไปทำรีสอร์ทอยู่ที่วังน้ำเขียวนะครับ
ใช่ครับ
present รีสอร์ทนะครับขายของหน่อยขายของหน่อย
ขายของ ขายของขายของครับ ก็เป็นธุรกิจแตกลายของเราก็คือเป็นรีสอร์ทแล้วก็ลานกางเต็นท์ครับ
ครับ
ชื่อว่า Airtime Camping
อ่า
วังน้ำเขียวเขาใหญ่ครับผมอยู่ใกล้ๆเขาแผงม้า ก็ ทำกันเองเหมือนกันครับในครอบครัว ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ ปีนี้ว่าจะทำจะทำเป็นเกี่ยวกับสวนเกษตรเพิ่มเติม
อ่า
ครับก็จะปลูกผลไม้หลากหลาย ถ้าใครสนใจแจ้งว่าเป็นกลุ่มยังสมาร์ทเดี๋ยวมีส่วนลดให้ด้วยครับ ใช่ครับ
และน้องเพชรเองเขามีพันธุ์ของเขาก็คือเป็นเมล่อนไข่ทองคำนะคะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ตกกิโลละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ รสชาติก็จะมีความหวานแตกต่างกับเมล่อนทั่วไป ดังนั้นใครที่อยากหาแบบซื้อทานนะคะ ก็สามารถมา แวะที่ปทุมฟาร์มลุงแดงได้เลยนะคะ ตอนนี้เขามีคาเฟ่ มีร้านคาราโอเกะ ค่อยๆเพิ่มเนาะ ดังนั้นคือเราค่อยๆเริ่มต้นค่ะ ค่อยๆทำไป ทุกอย่างมันอยู่บนเบสบนความสุข ทำอะไรแล้วมีความสุข ครอบครัวมีความสุข มีเวลาให้กัน อันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้หิวใจแล้วก็ครอบครัวก็อบอุ่นด้วยนะคะ ก่อนลงมือทำอ่ะอยากให้มีความรู้หาความรู้ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ค่อยๆค่ะ หาความรู้ก่อนจุดเริ่มต้นนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ติดตามช่องแม่ไก่อูด้วยนะคะ เก่งๆๆ
ยิ่งใหญ่อลังการมาก